สวัสดีนะครับ FC วันนี้มาพบกับแมน ma samui คลิปนี้จะเป็นการท่องเที่ยวของเกาะสมุย ที่แรกของวันนี้คือ วัดพระใหญ่ วัดพระใหญ่ตรงนี้จะก่อตั้งประมาณ 50 ปีมาแล้วครับคริสต์ศักราช 1972 ความสูงของวัดพระใหญ่ที่ ก่อสร้างขึ้นนี่ประมาณ 60 เมตร แล้วก็เดินขึ้นไปข้างบน ข้างในภายข้างใน วัดพระใหญ่ จะเป็นวิวของเกาะสมุย จุดเด่นของตรงนี้คือเมื่อก่อนจะเป็นเกาะฟราน เป็นเกาะเล็กๆของเกาะสมุยอีกทีหนึ่ง และได้ก่อสร้างวัดพระใหญ่ขึ้นมา แล้วเวลา นักท่องเที่ยวจะมาเที่ยวนี้เขาจะถ่ายรูปเพราะจะเห็นเครื่องบิน เครื่องบินจะบินผ่านองค์หน้าวัดพระใหญ่อย่างสวยงาม จะมีนักท่องเที่ยวจะมาเที่ยวกันเยอะ รอบๆนี้นะครับ ก็ช่วงเช้าก็จะยังไม่คึกคักเท่าไหร่ จะเป็นช่วงบ่ายๆเย็นๆ จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็น EP 1 EP 2 แต่ละที่ท่องเที่ยวของเกาะสมุย โอเค เดี๋ยววันหลังผมจะเดินขึ้นไปข้างบนแล้วถ่ายวิวเกาะ ของวัดพระใหญ่ให้ดูนะครับ